สวัสดีครับผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Luna นะครับวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้านะครับผมปีหกห้านะครับคลิปนี้เหมือนเดิมขอย้ำเป็นคำเตือนเลยนะครับไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงอ่าดังนั้นผมก็ต้องพูดแบบนี้ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับผมก็คนไหนที่เข้ามาติดตามใหม่หรือเก่าก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ขอย้ำไว้ว่าไม่ได้มีไม่ได้เป็นช่องที่จะบอกว่าจะซื้อขายตรงไหนนะครับไม่ได้เป็นช่องซิกนงทิกแนวอะไรนะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เรื่องกราฟแล้วก็แนวคิดต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ผม อ่าคิดว่ามันเป็นสิ่งประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าก็อาจจะใช้ได้นะครับผมก็ลองไป ปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่าสิ่งที่ผมพูดและคิดนะครับมีโอกาสหรือแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก็ย้ำห้ามซื้อห้ามขายหรือห้ามแทงขึ้นแทงลงตามตามที่ผมพูดนะครับเพราะบางครั้งผมไม่ได้เทรดตามที่ผมพูดนะครับผมอันนี้คือเป็นประกอบการทำคลิปเท่านั้นนะครับ ทองคำนะครับทองคำอยู่ที่ xauusd นะครับอยู่ที่ราคาโลเช้านี้หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าราคาล่าสุดอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นะครับนี่คือกราฟของทองคำนะครับเพื่อนๆตาม frame month นะครับน่าจะรับอยู่แล้วนะครับคิดว่านะครับเนี่ยโซนนี้นะครับคำว่ารับหมายความว่าในรอบสองปีนะครับหนึ่งตรงนี้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งปีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยประมาณนี้ หนึ่งเนี่ย test หนึ่ง test สอง test สาม เพื่อนๆคิดว่าไปต่อหรือไม่ถ้าไปต่อก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ถ้าเส้น Sto เนี่ยมันอยู่สูงมันมีโอกาสลงต่อได้แต่ตอนนี้มันอยู่ต่ำมากแล้วมากแล้ว นะครับดังนั้นแล้ว ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเส้น Sto นะครับเดี๋ยวหาเส้น Sto ก่อน อาร์ เอส ไอ ดีกว่า อาร์ เอส ไอ moving moving ล่างได้หรือเปล่านะครับ moving ล่างนะครับผม โอเค โอเค moving ล่างไม่ได้ อืม เดี๋ยวนะครับ moving ล่างไม่ได้สามเส้นแล้ว moving ล่าง volume โอเค โอเคครับนี่คือกราฟของทองคำนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าส่วน time frame ของ week เป็นไงบ้างนะครับ time frame ของ week เป็นไงบ้างนะครับก็ week มีโอกาสย่อตัวได้นะครับมีโอกาสย่อตัวได้นะครับ อ่าถ้าเราเทรดตาม frame ใหญ่นะครับเราต้องมองแบบนี้ก่อนว่าทองคำเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ กรณีนี้ที่เริ่มขึ้นเนี่ยมันก่อตัวมันตัดขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ก่อตัวมันอาจจะตัดลงก็ได้แต่เส้น Sto เนี่ยมันต่ำแล้วนะครับดังนั้นแล้วเราต้องมาดูตัวของ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ต้องใช้ อาร์ เอส ไอ ประกอบนิดนึงนะครับอันนี้ผมอันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ อาร์ เอส ไอ เอาเป็นเส้นสีเหลืองดีกว่านะครับให้มันชัดเจนหน่อยนะใส่ความเข้มหน่อยนะครับเพราะเพื่อนๆจะได้มองไม่เห็นวันเจ็ดวัน ปั๊บ ไหนอะเนี่ย อ่า เอส ไอ โอเค มัน ไอ ได้ต่ำนะครับ เราก็ weak โอเค ต่ำ ตอนนี้คิดว่าทองคำย่อได้อีกสักรอบหนึ่งน่าจะจบรอบในขาลงนะ ผมคิดว่านะ โอเค ผมจะขอลบตัวของ อาร์ เอส ไอ ก่อนนะครับ อาร์ เอส ไอ ช่องนี้ อ่า โอเค เมื่อกี้มันอยู่ไหนเอ่ย ครับ โอเค อยู่เลนกลางดีกว่านะครับ เพราะว่ากราฟอันนี้เกินไป ปึ๊บ อันนี้สามารถถือ long run ถือระยะยาวได้นะครับ ไม่มีค่าภาษีข้ามคืนนะครับ ไม่มีค่า swap นะครับ ผมถือหุ้นนอกหุ้นอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่คือกราฟทองคำบอกว่า เป็นลักษณะแบบนี้ ปึ๊บ นะ แล้ว เอส สี่ อ่า อยู่ในเทรนใช่ไหมเพื่อนเนี่ยคือเทรน แล้ว sideway กรอบใหญ่ เอส สี่ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนนะ อาจจะมาอีกสักรอบก็ได้เนี่ยอ่าง หนึ่งหมื่นหกพันแปด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด นะครับกรอบกับเส้น เอส สี่ มันต่ำมากๆแล้วนะครับ อ่า นี่โซนนี้ที่ผมตีเส้น trend line ไว้ แสดงว่าแนวที่เขาเคลื่อนไหวอยู่นะโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะโซนนี้เลยโซนนี้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็แนวกรอบล่างอยู่ประมาณนี้ นี่คือ เอส สี่ ถ้าเกิด S เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะอยู่ประมาณโซนนี้ อ่าดังนั้นเราถอดลงมา เอส หนึ่ง อยู่โซนนี้ อ่า การเคลื่อนไหวก็หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ พวกเนี้ยนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็โซนเนี้ย หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ประมาณเนี้ย สิบ ดอล อืม แต่ time frame ของ เอ็ม สิบห้า อ่า เป็นแบบนี้ เอ็ม ห้า เป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมตีเส้น trend line ไว้ว่าทองจบรอบขาลงหรือยัง อ่า แล้วเป็น pattern แบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาตัวเจาะลึกตัวของ Bitcoin นะครับ ตัวของ Bitcoin ครับด้วย แล้วก็ Luna ด้วยนะครับ อันนี้คือ Luna ของไทยนะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นไปทำจุดต่ำสุดเสื้อสูงสุดนะครับ ในรอบของ สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ปั๊บ โอเค ขอย้ำนะครับ อย่าซื้อขายตามนะครับ อันนี้คือเป็นแค่การคาดเดาแล้วก็การวิเคราะห์ครับ เท่านั้นนะครับ นี่คือกรอบบนที่เคยทำจุดสูงสุดก็สองตังมาแล้วนะครับ ไม่คิดเลยว่าสองตังมันจะมาเร็วขนาดนี้ นะครับ อ่า โอเค นี่คือแต่ละด่านนะครับเพื่อนๆนะ ด่าน ด่านแล้วก็ อ่า นี่คือเราดูนะอยู่เป็นเทรนนะครับนี่เพื่อนๆ trend line เราบีบกราฟย่อลงมานะครับ เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้กลับเป็นเทรนขาลงนะครับ เทรนขาขึ้นขาลงมันมีระลงระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ก็เป็นธรรมดา อ่า นี่คือกราฟของลูน่านะครับ เพื่อนๆ แนวไหนที่ย่อลงมารับอะไรแบบนี้ครับ เพื่อนๆดูเอาเองนะ อ่า โอเค มีโอกาสไหม มีโอกาสเช่นกันที่จะหลุด time frame ของ เนี่ยนี่มันขึ้นตลอดเลยนะครับ ลึกสุดก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เลยนะครับ เนี่ย time frame เนี้ย sideway เนี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ เป็นแนวรับของ เอ็ม สิบห้า นะครับ สามหนึ่ง แนวรับคือการกะระยะกะประมาณนะครับ มันจะไม่ตายตัวว่าต้องเป็นตัวนี้ตรงนี้นะครับ เราก็ดูหางก่อนหน้านี้นะครับ สังเกตดูพฤติกรรมมันนะครับ แล้วมาขึ้นต่อ สังเกตพฤติกรรมแบบนี้นะครับผม นี่คือกราฟของตัวของลูน่านะครับ โอเค เนี่ยเราสังเกตพฤติกรรมมันอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหม ปั๊บลงมาปั๊บขึ้นไปปั๊บลงมาปั๊บขึ้นไปปั๊บลงมาปั๊บขึ้นไปปั๊บลงมาปั๊บ sideway sideway อาจจะขึ้นไปปั๊บแล้วก็ลงมาปั๊บหรือว่าปั๊บปั๊บปั๊บก็ต่อไปด่านจุดศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์จุดศูนย์สองสี่สองหกอะไรก็ว่ากันไปสามศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดย่อลงมาก็เนี่ยศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเขามีโอกาสนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันถ้าหลุดแล้วหลุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งผมตั้งคลิปแต่ละวันหลายคลิปนะครับเพื่อนๆก็ลองไถไปดูนะครับถ้าเกิดว่าเจอคลิปนี้แล้วนะครับตอนค่ำมาฟังแล้วสุดท้ายก็ลองดูแล้วกันเพราะทั้งวันมันมีทุกคลิปนะครับผมนะมีหลายคลิปโอเคประมาณนี้ นะครับ trend line ก็ยักขึ้นไต่ขึ้นไปเป็นบันไดนะครับไต่บันไดยังไงนะครับผมก็ให้ดูนะครับ ไต่ขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับนะผมนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ กดไม่ได้ โอเคเดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเคครับนี่คือกราฟของ Luna ไตแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็รักนะครับผม อัปเดตราคาใน Binance ก่อนนะครับ บี ที ซี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ Ethereum อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เอ พี อี อยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ Luna อยู่ที่ Luna ใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับส่วนตัว เอ เอ็น ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อยู่ที่ สี่ บาทพอดีเลยนะครับผม ustc อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง นะครับ lunc ราคาที่เป็น บี ยู เอส ดี หรือว่าราคาดอลลาร์เนี่ยประมาณสัก ศูนย์ สามตัว ห้าสองแปดสี่หก นะครับผม กินกาแฟก่อนครับผม โอเคเราจะดูตัวของ Bitcoin กันก่อนเลยนะครับ Bitcoin ผมคิดว่า time frame month นะเนี่ยจุดคลาสสิกนะ time frame month แล้วก็ time frame week อ่า week นี้มันจะต้องเป็นสี เขียวอ่า แล้ว day เป็นยังไงเนี่ย day ตามที่ผมว่าเมื่อวานเป๊ะๆเลยนะครับเข้าสูตรเข้าตำราของตัวเองที่ที่คาดการไว้นะครับเนี่ยเรามาดูทำไมที่ผมคิดแบบนี้เดี๋ยวผมเอาเส้นออกให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้การที่เข้าอยู่น่าจะไม่ปิดออเดอร์นะครับเพราะว่าเรามองปั๊บไกลนะครับผมนะ อ่าสังเกตดูแท่งก่อนหน้า นะครับเดี๋ยวสังเกตแท่งก่อนหน้านะนี่ไม่ใช่ไปพูดว่ามันเกิดขึ้นมาพูดนะครับเพราะผมคิดล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเนี่ยแท่งนี้เกิดขึ้นปั๊บทุบลงมาพอไส้แท่งนี้เกิดขึ้นขึ้นไปก่อนแล้วก็ทุบลงมาให้เราเสียวทุบลงมาเนี่ยประมาณนี้ แล้วล่าสุดนะครับก็เรามาดูโซนนี้เลยนะครับที่เราสังเกตได้ชัดเจนนะครับถ้าเราเชื่อมั่นว่าหนึ่งแท่งนี้สีชมพูสีแดงปั๊บ ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสล้วงไส้เนี่ยล้วงไส้เมื่อวานได้แล้วแล้วก็แท่งวันนี้ล่าสุดเปรียบเสมือนแท่งวันที่สามนะเขียวหนึ่งสองสามเขียวหนึ่งสองสามก็แท่งนี้นะครับขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาแล้วแท่งนี้ก็มีโอกาสที่เป็นแบบนี้เพราะว่าใน time frame day ทั้งวันเนี่ยมีมีโอกาสที่บินไป สองหมื่นหนึ่งพัน อะไรแบบเนี้ยนี่คือความหมาย โอเควันนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้เปรียบเทียบตีว่ามันอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันส สามร้อย แปดสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ หนึ่งหมื่น เก้าพันสามร้อยแปดสิบ ถ้าเกิดตลาดบวก สองเปอร์เซ็นต์ มันจะไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดบวก สามเปอร์เซ็นต์ ไปที่ สองหมื่น แต่ตลาดอาจจะถ้าเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกรณีสมมุตินะครับอ่าจะไป สองหมื่นหนึ่งพัน อ่าแต่ถ้าเกิดว่าตลาดบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเรารู้แล้วว่าไปประมาณ สองหมื่นห้าร้อย ประมาณนี้ สองหมื่นเจ็ดร้อย ถ้าเกิดตลาดลบ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ามันก็ลงที่เท่านี้ ถ้าเกิดลบตลาดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ลงถ้าเกิดตลาดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามาลงหนึ่งแปดประมาณนี้นะครับอันนี้คิดให้ดูนะครับไม่มีใครมาคิดให้คุณนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดตาม frame day เนี่ยก็ก็ตอนนี้ก็น่าคงถือนะครับไม่รู้จะปิดออเดอร์ทำไม แต่ time frame week นะครับ week นี้โอ้โหเส้น ต่ำมากๆแล้วนะครับเนี่ยนอนดินเนี่ยแบบนี้เราไปหาเส้นที่มันนอนดินกันนะเวลานอนดินนอนแบบไหนนี่อ่ะ Sto นอนดินไอไดนอนดินคือตรงนี้ยังไม่เกิดนะตรงนี้ยังไม่เกิดเปรียบเทียบเสมือนตรงนี้นะครับที่อยู่ล่าสุดตรงนี้นะอ่าแล้วถ้าเกิดแล้วเป็นแบบนี้ อ่าถ้าเกิดแล้วเป็นแบบนี้นะครับปั๊บอ่าแล้วตรงนี้ถ้าเกิดแล้วเป็นแบบนี้ไหมอันนั้นผมไม่รู้นะครับลูกศรแก้ผมทำไว้เฉยๆนะครับ สี่หมื่นสี่พัน นะครับอ่า week นี้ สี่หมื่นสี่พัน หรือ สามหมื่นสองพัน อันนั้นผมไม่รู้นะครับปั๊บอ่านี่เรากรอบกับถ้าเราเส้น Sto ทางซ้ายยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับทางซ้ายยังไม่เกิดขึ้นนะนี่ผมวิเคราะห์ทางซ้ายนะทางซ้ายยังไม่เกิดขึ้นถ้าผมเชื่อในเส้นได Sto เนี่ยมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ผมไม่ผมไม่เชื่อลมปากนะครับผมผมผมเชื่อตรงนี้ผมเชื่อครับเป็นแบบนี้ขึ้นเกิดขึ้นไปเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะจะมองเป็นแบบไหนหรือจะมองลงก็ได้เดี๋ยวตามทางลงอีกนิดเดี๋ยวหาว่าชี้นำนะครับประมาณนี้ time frame เอส หนึ่ง อ่ามีโอกาสบินไปไหนก็เนี่ยครับเขาก็จะบินไปแบบเนี้ยไม่มีแรงซื้อไปแบบเอื้อยๆเอื่อยๆนะครับ อ่าไปแบบเรื่อยๆเอื่อยๆอ่าประมาณนี้เลยนะครับ นี่กรอบ trend line จะเป็นลักษณะแบบนี้ เอ็ม สามสิบ นะครับก็ take ตัวขึ้นนะครับแล้วก็ปากสามเหลี่ยมเป็นแบบนี้ปั๊บ อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเนี่ยตัวเป็นแนวต้านนะครับถ้าเบรกนี้ได้ก็น่าจะไปเล่นกรอบบนอยู่โซนนี้ต่อนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อาจจะไม่มีแรงสักหน่อยนะครับประมาณนี้เลยนะครับแรงเอื้อยๆเอื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ Ethereum นะครับ อี ที เอส นะครับ อี ที เอส ครับเป็นยังไงบ้าง ทรีน หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่า Ethereum ครับเป็นยังไงบ้างก็เช่นกันครับแนวต้านก็อยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม นะครับก็เป็นเทรนแบบนี้ นะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะเป็นเทรนแบบนี้นะอ่านะครับผมกรอบก็ หนึ่งพันหกร้อย น่าจะเป็นลักษณะของเนี่ยจะเล็บลงมาแถวๆนี้เลยหนึ่งห้าเก้าสี่นะเป็นกรอบแต่น่าจะไปต่อได้นะเอ่อรู้แล้วว่าองศาของตัวนี้มีโอกาสที่จะดึงดึงผ่านผ่านไปเกิน โอเคครับ น่าจะเป็นลักษณะ pattern แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ สอง สองพันหรือว่าพันแปดนะครับผม อ่า โอเค ไม่วิเคราะห์แล้วตัวนี้ จะดูตัวของในกระดานเทรด เอ่อ lunk ก่อนนะครับ ตัวนี้ที่เป็น บี ยู เอส ดี นะครับ วันนี้มันมีตัวของตัวไอ้เทรดคู่ของ lunk อ่า ที่เป็นตัวของ อ่า ดอลลาร์หรือเปล่านะ ustc หรือเปล่า ยู เอส ยู เอส ดี ที หรือเปล่านั้นผมไม่แน่ใจนะได้ยินข่าวแวบๆนะครับผม โอเค นี่คือเป็นลักษณะเป็นเนี้ยไต่ขึ้นตลอดเลยนะครับไต่ขึ้น อันนี้แนวรับแนวต้านเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่ามันไปตามตามความต้องการของคนนะครับผมนะ โอเค ถามว่าถ้ามีโอกาสย่อไหน ย่อไหมผมว่ามีนะครับเพื่อนๆ ด่านแรกก็น่าจะต้องเจอแต่แถวโซน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง นะครับ ด่านต่อไปก็น่าจะประมาณสักโซนนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม ถ้าย่อใน เอส สี่ นะครับ แต่ถ้าไม่ย่อก็ไม่เป็นไรนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนตัวของ ustc นะครับ ก็นี้อยู่บาท ห้าสิบห้า ถ้าย่อก็มีโอกาสที่จะได้เห็นโซนนี้นะครับเพื่อนๆ แต่แถวโซน ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งเก้า ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งเก้า นะครับ สวดการบ้านลูกศิษย์อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามเก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง โอเค ประมาณบาทสิบสามนะครับ ก็แนวรับน่าจะอยู่ประมาณสักบาทสิบนะครับ บาทสิบ บาทสิบสอง สิบสาม นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ เผื่อว่ามันทุบลงมานะครับ แต่ก็ไม่ออกความคิดเห็นอะไรนะครับ ว่าคุณจะซื้อขายตรงไหนนะครับ ถึงเวลาที่จะย่องย่อบ้างนะครับ ผมคิดว่านะสำหรับตัวของในกลุ่มลูน่านะครับ ตัวลูน่าใหม่นะครับ ก็อยู่ที่แบบนี้นะครับ เอส สี่ นะครับ ก็แข็งแรงนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะครับ หลายคนก็อยากให้ย่อนะครับ เนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยเนี่ยโผล่โผล่แท่งนี้โผล่แล้วแท่งใสอยู่เนี่ย เนี่ยมาแล้ว เนี่ย นี่แท่งมาแล้วนะครับ เนี่ย สังเกตดูนะ สังเกตดูนะโซนนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ย โซนนี้มีแรง มีการซื้อ มีการสะสมมาแล้วนะครับ อืม โอเค อัปเดตกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไงก็มาอัปเดตกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ